สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับ cactusmode นะคะ แล้ววันนี้เราก็จะมาพบกับของพี่เน็ตค่ะ ก็คือส่วนนี้นะคะเพชรพัดแคคตัสค่ะ ค่ะ เดี๋ยวสอบถามพี่เน็ตก่อนดีกว่าค่ะว่า เป็นมันยังไงมายังไงมาทำสวนได้ขนาดนี้คะเนี่ยต้นกระบองเพชรเยอะมากเลยค่ะ มีหลายสายพันธุ์มากเลย
อ๋อก็ตอนแรกเลี้ยงที่ทำงานด้วยเลี้ยงต้นต้นไม้ด้วยอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าไม่เยอะ
อ๋อ
ชอบเริ่มจากชอบ
เริ่มจากชอบใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเริ่มสะสมมาเรื่อยๆจนแบบว่าเราทำงานมาสักพักหนึ่งแล้วอะไรเงี้ยค่ะจะก็ กลับมาอยู่ที่บ้าน
อืม
ใช่
ประมาณกี่ปีแล้วคะ
อืมประมาณสองปีได้แล้วค่ะ
โอ้สองสองปีได้เยอะขนาดนี้เลย
ใช่ค่ะ
โอ้โห
เพราะว่าตอนทำงานนี้ก็คือแบบ อันนู้นก็อยากมีเพิ่มอันนี้ก็อยากได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
ค่ะ อืมเยอะมากๆเลยนะคะ
ค่ะ
ก็คือทำมาสองปี ส่วนใหญ่ที่สวนจะเป็นอ่าสายพันธุ์อะไรคะ
เออถ้าเป็นสายพันธุ์ที่ชอบก็คือจะมีพวกแอตโตกับโลโคค่ะแต่ว่าส่วนมากจะเป็นแบบพวก
อ๋อ
ไม้ตลาดที่เราขายส่งตอนนี้อะค่ะเป็นไม้แบบว่า
อืม
ราคาหลักสิบสิบบาท สิบห้ายี่สิบขึ้นอยู่กับ rate ที่ลูกค้ารับเราไป
อ๋อค่ะ
ใช่
ก็เริ่มต้นที่ไม่แพงเลยนะคะสิบบาทยี่สิบบาท แล้วก็ขายส่งด้วยนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวให้พี่พาชมสวนดีกว่าค่ะ
ค่ะได้
มีตรงไหนแนะนำบ้างคะ
อ่ะลลองดูก่อนเลยค่ะ
ค่ะ โอ้โหอันนี้อันนี้อะไรคะเนี่ย อันนี้มีด่างด้วย
เอ่อเมโลด่างค่ะ
อ๋อเมโลด่าง
ใช่ค่ะ
เหมือน Ang ก็เคยเพาะเหมือนกันแต่มันไม่ออกด่างเลย
อ๋อน่าจะได้จากต้นที่เขาไม่ด่างหรือเปล่าคะ ต้นพ่อแม่เขา
มันมัน พ่อแม่ด่างนะคะแต่ว่าเอามาปลูกแล้วไม่ด่างมันก็จะเนี่ยเขียวอย่างนี้เลย
อ๋อ ค่ะต้องต้องรอดูอีกทีหนึ่งบางทีเขาอาจจะยังไม่ออก
<laughs> อืมค่ะ มีแอสโตก็เยอะเลยนะคะเนี่ย
ใช่ชอบ
ชอบใช่ไหมคะ
ชอบแอตโตเพราะว่าไม่มีหนาม
อืมอันนี้เพาะเพาะมากี่เดือนแล้วคะอันนี้ปลูกมากี่เดือนแล้ว
อืมอันนี้ ประมาณปีหนึ่งอะค่ะแล้ว จากแบบใส่ pot อย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็เอามาแยกเขา
ปีนึงเหรอคะเนี่ยโอ้โตช้าเหมือนกันนะคะโตช้ามากเลย
ใช่ มากค่ะ
อืม
<laughs> ใช่ค่ะ
Ang เคยซื้อต้นขนาดนี้มาปลูกอ่ะตอนนี้มันก็ยังประมาณนี้อยู่เลยยังไม่โตเท่าไหร่เลยนานแล้วเหมือนกัน
ค่ะ
คิดว่าเป็นคนที่เลี้ยงแล้วแดดไม่พอแต่แต่จริงๆแล้วเขาโตช้าใช่ไหมคะ
ใช่โตช้าด้วย
อืม อันนี้
อันนี้มะพร้าวทะเลทรายค่ะ
มะพร้าวทะเลทราย
ใช่
อันนี้คือเพาะเมล็ดเองใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวดูต่อกันเลยนะคะ โอ้ อันนี้ อันนี้แมมอะไรคะกำลังมีดอกเลย
เอ่อขนแมวค่ะ
แมมขนแมวนะคะ
ค่ะ
ดอกสีชมพู อ่า อย่างอันแมมขนแมวเนี่ยเขามีดอกสีชมพูแล้วมีดอกสีอื่นอีกไหมคะ
มีค่ะ มีพวกสีชมพูอ่อนครีมเป็นชมพูแล้วก็มีขีดเส้นสีเข้มก็มีค่ะ
อ๋อโอ้
มีแบบหลากหลายมากเลยใช่
มีหลากหลายเหมือนกัน <laughs> นี่จำได้ขึ้นใจเลยค่ะต้นนี้คางคก
หอมชื่นใจค่ะ
<laughs> โดนหลอกให้ดมไปครั้งหนึ่งตอนแรกไม่รู้จัก <laughs> ชื่นใจมาก่เลย
ใช
อืมมียิ้มด้วยนะคะเนี่ย
ใช่ใช่
ได้ อืม ก็ค่อนข้างมีหลากหลายเลยนะคะ ราคาเริ่มต้นนี่ก็คือจากสิบบาทสิบห้าบาทนี่มีเรทนะคะว่าต้องกี่ต้นกี่ต้นเวลาส่ง
เอ่อปกติเวลาส่งจะเป็น หนึ่งถาดหนึ่งถาดไดโซะอะค่ะกระถางสองนิ้วสี่เหลี่ยม
ค่ะ
ห้าสิบสี่กระถาง
อืม
แปดร้อยเก้าสิบบาท
อืม
ใช่ค่ะ แต่ว่าก็จะมี สิบถาดยี่สิบถาดสามสิบถาดก็จะอยู่ ถ้าสมมุติเช่นสามสิบถาดอย่างเงี้ยก็คือ ถาดละ ห้าร้อยสี่สิบบาทก็คือตกต้นละสิบบาท
อื
ใช่เป็นราคาส่ง
ม ราคาส่งไม่แพงเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
อ่า ก็คือจะเป็น เป็นพันธุ์อะไรอะคะที่ราคาเรทนั้น
อ๋อเป็นพวกไม้ตลาดอะค่ะ
ไม้ตลาดใช่ไหมคะ ก็คือรวมๆเลยนะคะ
ใช่ ใช่มีทั้งไม้หน่อไม้เมล็ดรวมกัน
อืม ค่ะ โอ้หลากหลายมาก
ใช่
อันนี้ยังจำชื่อไม่ได้ <laughs> โลโฟ
เอ่อโลโฟค่ะ ใช่ค่ะ
ค่อนข้างเยอะมากเลยนะคะ ขายส่งที่ อ่า เน็ตขายส่งที่ไหนอะคะ ก็คือเขาติดต่อมาในเพจใช่ไหมคะ
ใน ใช่ค่ะขายทางเพจในพวกเนี้ยค่ะ
อืมขายทางเพจ
แล้วก็มี ที่ไปขายที่ตลาด วชิระวันพุธค่ะ
อืม ไปขายวันพุธที่ตลาด
ใช่แล้วก็จะไปขายเองยี่สิบบาทอะไรเงี้ยค่ะต้นละยี่สิบสามสิบสามสิบห้า
ค่ะ เพจชื่ออะไรนะคะ
เพชรพัดแคคตัสค่ะ
เพชรพัดแคคตัสใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยว Ang ใส่ลิงก์ไว้ให้นะคะ เพชรพัดแคคตัส <laughs> โอเคค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นกันดีกว่าค่ะ
โอเคค่ะ
อันนี้เป็นไม้กราฟ
ใช่ค่ะ อันนี้ไลโฟ
โลโฟ โอ้เขามีหลาย
ใช่ ใช่มีหลายแบบ
หน้าตา มีหลายแบบเลย อันนี้ก็จะเป็น
ทรงเขาขน เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะหน้าเขา หน้าเขา หน้ายับหน้าธรรมดาอะไรเงี้ยก็ขึ้นอยู่กับสายพันธุ์ของเขาสีดอก
อืม สีดอกสายพันธุ์
ใช่
ไปดูแมมตรงนู้นดีกว่าค่ะ
ค่ะ
กอใหญ่มากเลย อันนี้เป็นแมมอะไรบ้างคะเนี่ย
เอ่ออันนี้เป็นขนนกขาวค่ะ ขนนกขาวแล้วก็ ผู้เฒ่า
อันนี้
ใช่อ่าใช่ค่ะอันนั้นลูกกอล์ฟพวกเนี้ยค่ะดูไว
อันนี้ ลูกกอล์ฟ อืม อันนี้เขาก็จะมีดอกหลากหลายเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
หลายสี อืม นี่ก็อ่ะกล้องอยู่ไหนเอ่ย <laughs> นี่ก็เป็นบรรยากาศของสวนเพชรพัดแคคตัสนะคะ โรงเรือนนี้เป็นแค่หนึ่งโรงเรือนนะคะ ก็ยังมีอีกใช่ไหมคะ อีกโรงเรือนหนึ่ง
ใช่อีกที่หนึ่ง
อีกที่หนึ่งแล้วเดี๋ยวครั้งหน้า Ang จะพาไปดูอีกโรงเรือนหนึ่งดีกว่าค่ะ ว่าจะมีพันธุ์อะไรบ้าง ยังไงวันนี้ก็ขอบคุณนะคะ
ค่ะ ค่ะ
<laughs> แล้วเดี๋ยวพบกันคลิปหน้าถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe แล้วก็ติดต่อที่เพจได้นะคะเพจอ่า
เพชรพัดแคคตัสค่ะ
เพชรพัดแคคตัสนะคะถ้าถ้าอยากได้แคคตัสราคาส่งก็ติดต่อมาได้เลยค่ะ
ใช่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ